ชื่อวุฒิเดชมาทองนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ครับผมจากกรุงเทพครับ ก็วันนี้มา check up ครบรอบ หนึ่ง เดือนหลังจากตัดกรามไปครับผม กับคุณหมอพานพครับ ก่อนหน้านี้ครับก็จะเป็นคนที่มีมุมกรามค่อนข้างใหญ่เนาะมันเลยทำให้แบบว่าหน้าดูเหลี่ยม หลังจากผ่าตัดมาก็ค่อนข้างที่จะแบบเซอร์ไพรส์นิดนึงว่าแบบเออมันไม่เจ็บของเดิมอ่ะคือมันเหลี่ยมมาก อันเนี้ยพอกลับไปปุ๊บมันเห็นเลยว่าแบบเออมันเลี้ยวขึ้นเยอะเลยอะครับ มันเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบหลังจากกลับไปวันแรกได้เลยอะครับ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องกรามใหญ่หรือว่ามุมกรามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สนใจที่จะทำหัตถการตัดกรามเนี่ยนะครับ ก็ขอเชิญชวนมาที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ครับ เพราะว่าที่เนี่ยแบบว่าคุณหมอเก่งมากๆ แล้วก็แบบว่ามีบริการดูแลทั้งก่อนและหลังผ่าตัดที่ดีมากเลยครับผม หล่อขึ้นหน้าวีขึ้นเชิญที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ครับผม